บ่ สมุนไพรเน้นๆ แล้วก็มีไข่เจียวหอมใหญ่ คันไผบ่เคยลองก็ลองเด้อค่ะ คันไผบ่ได้เคยลองก็ไปลองนะคะ แซ่บอีหลี ยำปลาร้า ปลาร้าแม่ฝากมาให้ ใส่สมุนไพรเยอะๆ ปลาร้ามาจากบ้านค่ะ แม่เป็นคนเฮ็ดแล้วก็ฝากมาให้นะคะ ปลาร้าเป็นปลาขาว ปลาขาวน้อย ก็มีปลากระดี่ผสมมาแหน่นิดหน่อย ปลากระเดิด บ่แม่นปลาร้าซื้อตามตลาด เป็นปลาร้าที่แม่ฝากมาให้นะคะ เอามายำ ตัดเป็นชิ้นเป็นชิ้นพอดีคำ เฮ็ดคำใหญ่ก็บ่ได้เด้อค่ะ เดี๋ยวมันสิเค็ม ข่าอ่อนนำนิดหน่อย ตะไคร้ พริก หอมแดง บีบบักนาวเปรี้ยวๆ ขาดบ่ได้คือผงนัวนะคะ ใส่ผงนัวลงไปนำ หน่วยอ่อนก็อ่อนโพด สะออน กินหมดแล้ว บ๊ายบาย เบิ่งหนัง กินข้าวไปนำเบิ่งหนังไปนำ แซ่บแฮงค่ะ ยำปลาร้า ไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ แซ่บ